ย่อหน้านี้นะครับ มันมันก็มีความชัดเจนที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ว่าไอ้แนวปฏิบัติที่ทำกันมานานมากแล้วเนี่ยในอุตสาหกรรม หมายถึงอุตสาหกรรมปรับอากาศเนี่ยนะในวงการปรับอากาศเนี่ยนะ ก็คือ การที่เรา ทำออกแบบ พื้นที่ทำงานขนาดใหญ่เนี่ยนะ แต่ว่ามีการ ควบคุมเฉพาะจุดเนี่ยที่จำกัดนะมีการควบคุม สภาพการปรับอากาศ เฉพาะจุดเนี่ยที่จำกัดเนาะ ซึ่ง การทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้มั่นใจได้ว่า ความพึงพอใจในแง่ของความสบายเชิงความร้อน ของทุกคนเนี่ยนะครับของคนหลายๆคนเนี่ย มันจะ มันจะเป็นไปได้นะมันจะถูกตอบ ตอบสนองได้อะนะครับ เนาะก็คือปกติเวลาเราออกแบบก็คือพื้นที่ทำงานขนาดใหญ่มันก็ตั้งอุณหภูมิควบคุมค่าเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ไม่ไม่สามารถจะแน่ใจได้แหละว่า คนส่วนใหญ่หรือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้สึก ชอบใจพอใจ จริงๆเนาะเพราะว่า มันก็ตั้งค่าเดียวคุมทั้งพื้นที่อะไรแบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ ใน section ที่หกนะครับในหัวข้อที่หกนะของ Standard ห้าสิบห้า เวอร์ชันสองพันยี่สิบเนี่ย ก็เลยกำหนดให้นะครับ ผู้ออกแบบเนี่ยจะต้องมีการกำหนดหรือระบุนะครับ classification นะมีการระบุ ระดับด้วยนะของพื้นที่นะแบ่งคลาสของพื้นที่เนี่ย ว่าจะมีการควบคุม สภาพแวดล้อมเชิงความร้อนเนี่ยนะ เอ่อ จะต้องมีการควบคุมยังไงนะในในแต่ละ ในแต่ละประเภทของพื้นที่นะครับ การแบ่งคลาสแบบนี้เนี่ยนะก็ไล่ตั้งแต่ระดับห้านะครับ ก็คือไม่มีการควบคุม เฉพาะคนเลยนะคือคน ไม่ไม่ได้แบบสามารถควบคุมเฉพาะตัวได้ไปจนถึง ระดับที่หนึ่งนะครับไปถึงคลาสหนึ่ง ที่มีการมีที่สามารถควบคุมได้อย่างน้อยก็ สองตัวแปร นะครับ นะหรือว่ามีการ มีมาตรการนะครับสำหรับคนใช้งานพื้นที่แต่ละคนเนี่ย ที่จะต้องมี การกำหนดค่าขั้นต่ำมีค่า correction power นะค่าตัวคูณขั้นต่ำเนี่ยนะในการกำหนดภาวะสบายนะครับ ซึ่งข้อกำหนดพวกนี้เนี่ยก็ถูกระบุ เข้ามาใน Standard ห้าสิบห้า ของเวอร์ชันสองพันยี่สิบ ละนะครับ คือประมาณว่าตรงนี้ สามารถให้ คนแต่ละคนน่ะ สามารถให้คนแต่ละคนเนี่ยสามารถ ปรับแต่งตัวแปร ด้านภาวะสบาย เฉพาะ บุคคลได้แล้วนะครับ ไอ้ที่บอกว่าต้องควบคุมได้อย่างน้อยสองตัวแปรเนี่ยก็คือ ข้างบนนี้จำได้ไหมครับที่มันมี ที่มันมีหก หกตัวแปรที่มีผลต่อภาวะสบายเนี่ย ในหกตัวนี้ก็ ถ้าปฏิบัติตาม section หกที่เพิ่มมาใหม่เนี่ย ก็จะต้องควบคุมตัวแปรพวกนี้ได้อย่างน้อยสองตัวอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะแวะไปดู section หกของ Standard ห้าสิบห้านิดนึงนะครับ